ที่เพราะถ้าเอาแต่รากมันก็ได้ค่ะถ้าเราหมักน้อยถ้าเราหมักเยอะมันใช้รากไม่ไหวมันก็ต้องเอาเยอะ
เราเสาเห็นเราไปขายอยู่บ้านก็ได้นะ
มันก็ทำได้ค่ะ แต่ยุคนี้มันไม่ค่อยจะนี่แล้วเดี๋ยวขยับอันนี้ออกก็ดีกว่าค่ะ
เอาออกไหมคะ
เอาออกเลยค่ะเดี๋ยวจะออกไป รู้สึกว่า เอาออกมาเลย อันนี้ โอ้ยหายใจบอก
แม่นอยู่
เอาลงก่อน
เดี๋ยวนะคะ ค่ะของทุกอย่างก็ต้องปั่นนะคะเดี๋ยวนะ ขอ บักหน่อยค่ะ เสียได้ไหม
ใช้พริกไทยดำได้ไหมคะ
พริกไทยดำจะทำให้ไก่มันสีดำ
อ๋อเหรอ
ไก่มันเข้มขึ้นค่ะลอง
สีขมิ้นไม่กบ
ก็ขมิ้นมันอันนี้มันจะออกเหลือง แต่หมวกเราไม่ได้ใส่เลยเดี๋ยวก็โดนอีกหรอกโดน complain เดี๋ยวจะโดน complain
ถ่ายรูปมาสวย
ไม่ใช่กลัวโดน complain ว่า แต่นี่ปกติแล้วเขาจะต้องให้ใช้ถุงมือที่ใช้สำหรับสัมผัสอาหารโดยเฉพาะนะคะ อันนี้จะเป็นถุงมือที่ใช้กับอาหารโดยเฉพาะไม่ใช่ ใช่ค่ะ อันนี้จะถุงมือสำหรับสัมผัสอาหารโดยเฉพาะ ใช่ค่ะ
เชฟคะขออนุญาตถามไก่นี่ต้องประมาณเท่าไหร่คะมันถึงแบบพองามพอแซ่บเนี่ยอันนี้เท่าไหร่
ไก่ขนาดนี้มันอยู่ที่9ขีดถึง1กิโลค่ะ จาก9ถึง1กิโลที่ทำสำเร็จแล้วนะคะ
เอาเสียบเข้ามา
มา ถึงทักวะ
เสียบเสียบเสียบ
มันบ่ถึงมันบ่ถึง
เราต้องหมักด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ หมักนี้ เราเอาข้ามคืนนะคะ ค่ะ
ใส่ตู้เย็น
ซุปนี่ข้ามคืนแล้วมา
ค่ะข้ามคืนแล้ว สุมันข้ามคืน
ใส่ตู้เย็นใช่ไหมหรือวางนอก
ใส่ตู้เย็นค่ะ ถ้าวางข้างนอกนี่ก็อยู่
ข้างนอกกันเหม็นมีกิน
ถ้าวางข้างนอกนี่อยู่ประมาณ5ชั่วโมง5ชั่วโมง5ชั่วโมงจะได้เขาเนื้อ
เย็นแล้วก็ทำเช้า
ค่ะ นะคะ ถ้าเครื่องปั่น ถ้าเราปั่นของที่อ่อนอยู่
อันนี้เขากาเอามาค่ะแล้วแต่
บ่ค่ะ ขีดหนึ่งอันนี้100 กรัมต่อหนึ่งตัวนะคะ ใช่ค่ะ100 กรัมต่อหนึ่งตัว100 กรัมต่อหนึ่งตัว เราก็จะชั่งมาแล้วนะคะ ค่ะทุกอย่างชั่งมาก่อนแล้ว แล้วน้ำเราก็ มันจะเน้นไปทางเครื่องสมุนไพร เพราะว่าการชั่งมันคนละอย่างกัน มันจะกะไม่ได้ อันนี้มันจะเน้นสมุนไพรทั้งหมดเลยค่ะ
พอดีตอนนี้เพิ่นก็สิมักใส่อัน
ใช่ค่ะ
ใส่หมูอื่นพอดีเลย
เพราะว่า ไอตัวนี้มันกับตัวนี้มันจะปั่นมากกว่า
รวมกัน
ใช่ค่ะปั่นรวมกันได้ เพราะว่ายังไงก็ต้องเอาเข้าด้วยกันเพียงแต่แยกว่าอันไหนแข็งอันไหนอ่อนเฉยๆ ขิง
อ๋อไม่ใช่ข่า
ขิงนี่เขาบ่เอาเปลือกออกตอนนี้บ่ค่ะ
ขิงค่ะ บ่ค่ะเพราะว่าใช้ขิงเนี่ยมันจะทำให้หอมถ้าห่อเปลือกออกแล้วมันจะบ่หอม ค่ะ
ไม่ขิงธรรมดา
ขิงธรรมดาค่ะ
อันนี้ก็ประมาณ
ขิงใหญ่
แล้วแต่บ่ค่ะ ขมิ้นเหลือง
ขมิ้นอันนี้เป็นขมิ้นชันค่ะ อันนี้ใช้ขมิ้นชัน
ขมิ้นที่เขาขายวางขายน้ำตลาดไหม
ขมิ้นชันมันจะออกเหลืองเข้ม
ขมิ้นชันนิดเดียวมันเป็นขมิ้นใต้
นิ้วมือเขานี่ อยู่น้ำตลาดเขาวางขาย
ค่ะ
ตัวน้อยๆเหลืองๆขมิ้นชัน
เต็มอยู่
ขมิ้นชันมันจะเป็นยาด้วยเป็นสมุนไพรใช้กับ
ใต้
ส่วนมากจะเป็น
เขาใส่หลายก็นี่ก็ได้แล้วค่ะ
น้อยๆค่ะใช่ไหมคะใช่ค่ะ
มันก็ ไม่ค่ะเราก็ต้องให้มันแค่ท่วมตัวไก่
ที่เขาขายซ้ำนิ้วมือเขานี่เต็มอยู่แม่ กะ
มันอยู่ที่
ไก่ เม็ดที่ไก่เห็นเป็นหยาบหยาบมันบ่ค่ะ
ค่ะ ถ้าเฮามักส่วนหน่อยเฮาก็สามารถที่จะทุบได้
บ่ถูกละปั้นละมันสบาย มันบ่ต้องฟง
แม่นค่ะ
สบาย
อันนั้นแบบนั้นเขาจะโขก
อันเขาแสดงนี่
บ่ค่ะถ้าของโขกนี่มันจะ
มันไม่ละเอียดมันเข้ากับไก่ไม่ได้
อ่
มันต้องปั่น
มันต้องปั่นค่ะ อันนี้เราก็ชั่งมาแล้ว
อันนี้เท่าไหร่คะเนี่ย
ประมาณ
ขีดหนึ่ง
อันนี้1 เม็ด
2 ช้อนโต๊ะวะ
50 กรัม50 กรัม
รสดีค่ะรสดีผงรสดีผง
รสดี ผงอันนี้อยู่ที่อะไรนะ1 ลิตรอะไอ้มึง เท่ากับขีดหนึ่งของเขาน่ะ
อ๋อเท่ากับขีดหนึ่งอันนี้ซีอิ๊วขาว
ค่ะ อันนี้จะเป็น ซอสปรุงรสนะคะ
ซอสปรุงรสซีอิ๊ว
ค่ะ
อันนี้ใส่ซีอิ๊วดำน้ำบ่คะนี่
ฝาเขียว
ซีอิ๊วดำบ่ใส่ค่ะ แต่อยู่นี่มันเป็นแบบว่าให้ใช้สมุนไพรโดยเฉพาะ
ไทยโดยเฉพาะ
อันนี้เราก็จะคนให้มันเข้ากันให้หมด ซะก่อน ปกติเราปั่นรวมกันได้เพียงแต่ว่า หอมกับไอ้ผักชีเนี่ยมันจะอ่อนเราก็ปั่นน้อยกว่าอันนี้เราจะปั่นเยอะกว่าให้มันละเอียด
ค่ะ
แล้วมันก็จะ นี่ค่ะ ละเอียดมากกว่า
หมักนี่ข้ามคืนใช่ไหมคะ
ถ้าหมักอยู่นี่ข้ามคืนค่ะ ปกติเราถ้าไม่ข้ามคืนก็อยู่ที่8 ชั่วโมงเลย มันถึงจะเข้าเนื้อ เราก็จะลงหมักได้เลย
แล้วก่อนเราจะหมักเราจะเสียบก่อนไหมคะ
ไม่ได้เสียบค่ะ เพราะว่าอยู่นี่เรา เพราะว่าเรากะว่าเราข้ามคืนแล้วเราก็นี่
อ๋อค่ะค่ะ
แล้วเราก็จะแบบนี้เลย ขยำเลยค่ะ แล้วก็ขยำ คือขยำพยายามให้มันเข้าอย่างนี้ เนี่ย แล้วพอเราขยนี้เสร็จ เราใส่ตู้เย็นเราไม่ได้ใส่ช่องฟรีซเราใส่ช่องธรรมดา
เราใส่ช่องธรรมดาไว้
ค่ะข้ามคืน คือเรารอให้เข้าเนื้อก่อนแล้วเอาเข้าช่องธรรมดา แล้วทีนี้ แล้วมันก็จะเข้าเนื้อมัน
อันนี้ชื่อมันเขาเรียกไก่อะไรนะคะ
อันนี้ไก่ KKU1 ค่ะของมข.ไก่ไร้เกา
อ๋อ ไก่ไร้เกา
ใกล้แล้วไล่เก้า
คนที่เป็นเกาก็กินได้
ใช่ทานเป็นเกาทานได้ แล้วเราก็จะเอาแบบนี้แหละ
เอามันตัดปีกออกเป็นจังนั้น
ค่ะ
มันจังได้เป็นเก่ากินได้
ปีกบ่แมนปีกก็ยังอยู่ อ๋อ
ปีกก็ยังเหลืออยู่ค่ะ
บ่เพิ่นว่าสัตว์ปีกห้ามกินเอาปีกเอาออกได้บ่
อ๋อ
อ๋อ
อันนี้
เพิ่นว่า
รุ่นนี้
เอาแต่หัวกับขาออกค่ะ เพื่อที่จะในการมัดนั่นซื้อนะคะ อันนี้มักจังซี่ไว้เขาก็จะเอาเขาไปในตู้
ตู้เย็น
รอให้มันเขาดีแล้วเขาก็เอาตู้เย็นธรรมดา ปิดไว้เขาในตู้เย็นธรรมดา อันนี้เสร็จแล้วค่ะ
น้ำมันจะงวดไหม
ไม่งวดนะคะ
บ่ มันคือซ้ำนี่เฮาหากันตัวอื่นอีกก็ได้เห็นบ่
ค่ะ เท่าเดิม ทำต่อได้แค่2 ครั้ง ไม่งั้นกลิ่นมันก็จะออก
กลิ่นมันจะเปลี่ยนมันจะบูดจะเอาจะ
กลิ่นมันจะเปลี่ยน
สิออกเปรี้ยวบัดนี้
อบไป
ค่ะ ถ้าสมมุติว่าคืนนี้เฮา มาขามขึ้นยามมื้อเช้าเฮาย่างแล้วเฮาสามารถที่จะเอาเขาได้อีกรอบนึงแค่นั้น
ถ้ากานั่นไป
แต่ว่าถ้าเฮาไว้2
เปลี่ยนรส
คืน3 คืนบ่ควร เพราะว่ากลิ่นมันจะเปลี่ยนแล้วรสชาติมันก็จะเปลี่ยน
รสชาติก็จะเปลี่ยนเหมือนกัน
เพราะว่านี่มันมีแต่สมุนไพร
พิสูจน์แล้ว
ค่ะลองมาแล้วค่ะ
ลองมาแล้ว
ลองกันมาแล้ว
ห้ามเสียงเชฟ
แต่ที่ ไอ้จริงว่าต้องลองมัดก็ได้มั้งธรรมดา
ค่ะ
เพราะว่าเขาอันนี้เขามัดไว้แล้ว ค่ะ อัน
อันหมักแล้วมาดู
นี้ที่หมักแล้ว
อันหมักแล้ว
อันนี้ที่หมักแล้ว หมักข้ามมาแล้วเราก็จะเป็นอยู่ประมาณนี้แหละค่ะ
ปิ้งไว้กันหลายๆที่ขาย
ตัวหนึ่ง ขนาดเท่าไหร่ครับตัว
ตัวหนึ่งเนี่ยอยู่ที่9ถึง1กิโลกรัม9ขีดถึง1กิโลกรัม อย่างต่ำสุดนะก็คือเขาไล่กันมาจาก9ถึง1กิโล คือที่เขาชำแหละมาแล้วนะคะชำแหละมาแล้วมาวัดมาชั่งน้ำหนักจาก มันจะเป็นไก่ KKU1 ไก่ไร้เกามันจะอยากมอขอโดยเฉพาะ จะเป็นของมอเกษตรค่ะแล้วก็จะมีที่นี่ที่เดียวตอนนี้ ยังไม่ได้ขยายไปสาขาไหน
KK1
ไก่ KKU1 ค่ะ
มีอยู่
ค่ะไก่ KKU1
KKU1
ไก่ไร้เกาเป็นไก่ของมอขอโดยนี้จะเป็นพวกเกษตรหรืออะไรที่เขารับไปเลี้ยงโดยเฉพาะแล้วเราก็จะตามดูแล้วก็จะมี คนป่วยที่เป็น ก็จะมา ทานแล้วยังรสชาติยังเปลี่ยนหรือว่าอาการเปลี่ยนไหมตัวนี้ก็ยังมากันอยู่ทุกเดือนค่ะ เขาจะได้รู้ว่า จะได้มั่นใจได้ว่าไม่จะได้มั่นใจด้วยว่าคนเป็นเกาทานได้ เพราะคนที่เป็นเกาเขา
ส่วนมากเขาจะปวดขาเนาะ
เป็นเกาเขาจะมาทานทุกเดือน มาเปลี่ยนเมนูเรื่อย
ที่นี่ใช่ไหมคะ
ค่ะ บางทีบอกให้ทำข้าวมันไก่บางทีบอกให้เราทำก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยลองดูทุกอย่าง
ค่ะ
แล้วเขาก็จะลองดูว่า ไปแล้วเขาจะปวดไหมเขาจะอะไรไหมทุกคน
ค่ะ
เราจะปิ้งแล้วกินเลยละ เขาค้างไว้แล้ว
อันนี้มัดไว้แล้วอันนี้ก็จะย่างอันนี้ที่เอาออกนี้พยายามที่จะไม่ให้มันปีนหนังมันนั่นเฉยๆ
ที่นี่เขาขายตัวละ
199ค่ะ
199
ค่ะ แต่199เราไปเทียบกับไก่เขาสวนกวางแล้วของเราดีกว่าของเราเนื้อเยอะกว่าแล้วก็นุ่มกว่า
ถ้าเรากินไม่หมดพรุ่งนี้เราก็เวฟได้
ได้ค่ะ
ตัว
ตัวใหญ่มากค่ะถ้าหมักเข้าไปแล้วมันจะเป็นตัวใหญ่มาก
มันจะอืดว่าไง
อืดคืนขายได้แล้ว แบบถ้าถึงราคาตอนแรกอาจจะบอกว่าเฮาแพงแต่ว่าพ่อเพิ่นซื้อไปกินแล้วเพิ่นถึงจะรู้ว่ามันต่างกัน เพราะที่เคยไปขายอยู่งานไหม ก็แพงเนาะปนี้พ่อแต่เพิ่นแม่ค้าเพิ่นไปซื้อมาเพิ่นบอกว่าโอ้กินสองคนอ่ะได้กินถึงสองครั้งสองคาบไปเลยแต่เขาสวนกวางอ่ะแห้งๆแล้วก็ไปกินอีกว่าได้เที่ยเดียวนี่ตะขา แต่ถุงยางนี่จะเป็นถุงยางใส่กับบันนี้โดยเฉพาะเวลาเข้าหมัก แต่ปกติเราไก่สมีเขาจะเอาออกไว้ได้แล้วมันจะนุ่มแต่มันจะมี ถ้าบ่ข้ามคืนมันจะเป็นแบบบ่ เนื้อเท่าใด ออกลักษณะ บางบอกว่ามันจางมันหยังอยู่ก็เลยข้ามคืนปกติเรา8 ชั่วโมงขึ้น แต่กี้ที่ว่าหลายๆน่ะต้องใส่เวลา8 ชั่วโมง 8 ชั่วโมงเลยที่ว่าแต่ว่าเอาเข้าตู้8 ชั่วโมงบ่เอาเข้าตู้ เพราะเขาจะต้องเฮ็ด ประมาณว่าอันนี้เขาก็เฮ็ดส่งขายส่งน้ำ ที่เอาไปซีน เพราะเขาก็จะไปผ่านกรรมวิธีที่จะเอาไปซีนก็คือเอาไปล่อให้มันเย็นเย็นแล้วเขาซีนแล้วเขาเอาไปผ่านน้ำแล้วเขาเอาเข้าตู้แช่ฟิต
ปกติมันจะมีกรดยูริก
สามารถที่จะอยู่ได้เป็นปี
ปีกทั้งหลายเนี่ย
ถ้าเขาบ่ได้เอาออก
จะมีทั้งหมดเลยพวก
ถ้าเขาจะใส่ถ้าเขาจะเอาออกมาท่านเขาก็เขาปล่อยให้มันความเย็นหายแล้วเขาเอาไปเวฟเตาลมร้อนน่ะเห็นไหมเตาอบลมร้อนสัก8 นาที10 นาทีหนังมันก็จะตึงขึ้นมาอีก
ใช่ครับมันจะเป็นคล้ายๆ
แล้วรสชาติมันก็ยังอยู่เหมือนเดิม
ทำให้ไก่เวลาเราย่างเนี่ยมันจะมีไขมัน จะมีมันตรง
อันนี้ไขมันมันจะน้อยมาก ไก่ตัวนี้ไขมันมันจะน้อยมาก
เกาเนี่ยกินแล้วมันจะปวดแต่ไก่ตัวนี้เขาไปดัดแปลง
มาครับมา
ผมจะเป็นผู้ย่างเพื่อไม่ให้มีกรดยูริก
ออกรายการทีวี
อ๋อ
แล้วก็
อันนี้ครั้งนี้ยังบ่ทันได้อันนั้นเท่าใดค่ะ
คนที่เป็นเกาต์ทานได้
เดี๋ยวนะ
เป็นทางเลือกของคนที่เป็นเกาต์คือปกติแล้วเขากินไม่ได้อ่ะ
เพิ่นมาหานางน้ำยังว่าหัน
เขาอยากกินก็ไม่ได้กินอะไร
มันเพิ่นมาหานางอยู่เมื่อกี้นี่
ได้
บ่
ขออนุญาตกับเชฟอยู่กับเชฟ
ทางนู้นมันช่วงนั้นมันจะช้าค่ะ
เชฟคะขออนุญาต
ค่ะ
ย่างด้วย
อ๋อค่ะ
อยู่กับอยากอยู่กับเชฟ
อ๋อ
ขอบคุณค่ะ
แผนกนี่หนา
ค่ะอยู่กับไฟค่ะหนาดำ
เจ้าก็สิอยู่ไป จำพ่อผู้ดี
โอ้ อยู่ไฟตลอดค่ะจากกันแขนกับหนานี่จะคนละสีค่ะ
เนี่ยมาแรกนี่กับเบิร์ดละมั้งนะครับ
ค่ะ
หมดมือแล้วจักตัวค่ะมือหนึ่งมือหนึ่ง
มือหนึ่งถ้าขายอยู่นี่กับขายทรงถ้าขายทรงกับเฮ้าหมดอยู่นี่ก็จะประมาณ20-30
บ่ร่อยวะ
ตัวอยู่ค่ะแต่ว่าถ้ามื้อไหนมีออเดอร์มาเฮาก็ต้องรีบเฮ็ดขึ้นไว้ เพิ่นจะต้องสั่งออเดอร์เฮามาเฮาก็ต้องเฮ็ดไว้ให้เพิ่น วันนี้พอจะออเดอร์มาก็เฮ็ดไปมื้อละ50มื้อละ100ขึ้นมาเลยค่ะ
ไฟ ย่าง
ย่างไฟ
ไฟธรรมชาติ
ค่ะ
อ๋อเป็นไม้
ถ้าเตาแก๊สมันจะ
โอ้เจ้าแกนมันเป็นแต่กินดอก
ขิว แม่นมันขิว ลองแล้วมันขิว
โอ้ร้อย จังไดมันสิสูนกิน
ค่ะ
ทานได้
แต่ว่ามันสีงาม
งามกับสาม
แต่ว่ามันสีงามแต่ว่ามันเห็นขิวมันบ่แสบ
นั่งพรร้านเนื้อย่างใส่แก๊สนั่งก็บ่กินเด้
อบพอได้
โอ้มันสิแห้งก็
แห้ง
แห้งติดบ่แซ่บ แม่นโอ้บ่ดี
ค่ะ
ดูทานไปอย่างเดียวแต่คนก็ขี้ทาน
อ๋อ
8 9 ขีด 9 ขีด
9ขึ้นค่ะ
9ไม่มีมัน
อยู่นี่ขาย199นะคะ
ตัวละ199
ใช่ค่ะ เจ๊ต่อเถอะค่ะ
200ได้บ่
ของมาเพียเราเจ๊ต่อเถอะค่ะ200
ต่อ200มันบ่ให้ต่อเลย
ค่ะ แล้วยังไงล่ะคะทีนี้ของทำเตรียม ค่ะ ของที่เราปั่นก็มี ขมิ้น แล้วก็ขิง หอมแดงหอมแขกนะคะ กระเทียม พริกไทย ผักชี ซอสฝาเขียวแล้วก็รสดีต้องรสดีไก่ดีกว่าค่ะกินมันได้แล้วบางทีก็ฮาลาลเขาก็ทานได้ ปั่นเครื่องปรุง แล้วน้ำก็กลับประมาณอยู่ที่ ปกติ แต่ก่อน มันก็จะ
ดีครับท่าน ผู้ชมและผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ ผมไพโรจน์ สุวรรณจันดีครับ ประธานส่วนภูมิภาคภาค 6 จังหวัดขอนแก่น วันนี้ได้รับบัญชาจากทางสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ให้มา ทำโครงการ การฝึกอบรม อาหาร พื้นเมือง บ้านอีสาน ให้กับประชาชน และผู้ด้อยโอกาส ในจังหวัดขอนแก่นในเขตเทศบาลเมือง วัตถุประสงค์นั้นก็ คงจะเป็นทาง ความต้องการของ ทางสภาที่ต้องการให้พวกเราหมายถึงประชาชนนั้นมีความรู้ แล้วก็มีทักษะวิชาชีพแก่ประชาชนทั่วไป และ ผู้ด้อยโอกาส โดยการอบรม การทำอาหารพื้นบ้านภาคอีสานจำนวน 5 รายการ และขนมอีก 5 รายการรวมเป็น 10 รายการให้แก่ ได้แก่สเต็กเนื้อโคขุน แจ่วฮ้อนอีสาน ปลาน้ำโขงจิ้มแจ่วแมงดา ไก่ย่างเขาสวนกวาง ขนมไทยอีสาน ครับ ที่สำคัญเราต้องการเพื่อให้ กลุ่มเป้าหมาย ได้เวลาว่างทำให้เกิดประโยชน์เพื่อเพิ่มศักยภาพ ของตนเองและ นำไปเพิ่มเติมได้ให้แก่ครอบครัว ตลอดจนสามารถ ต่อยอดเป็นอาชีพ ที่ หารายได้ให้เกิดแก่ครอบครัวด้วย เพื่อ ส่งเสริมให้ประชาชนทั่วไปและผู้ด้อยโอกาสมีความรู้และทักษะ ในการ เลือก วัสดุ การปรุงอาหารให้มีรสชาติที่ดี เป็นที่ นิยมของผู้รับประทาน ในข้อสุดท้ายนั้นเพื่อส่งเสริมให้มีการจัดตั้งเครือข่าย ประสานเครือข่ายและสามารถต่อยอด การประกอบอาชีพ ด้านอาหารได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้แล้วเรายังมีอบรมอีกหลายอาหารหลายชนิดที่อยู่นอกเหนือที่กล่าว ซึ่งมีการอบรมนี้จะเกิดวันที่คือวันนี้กับพรุ่งนี้วันที่ 26 กับ 27 เดือนกันยายน 2563 ซึ่งวันนี้เป็นวันแรกเราได้อบรมไปหลายวิชาแล้ว ช่วงบ่ายนี้เราจะมีการอบรมอีกหลายวิชาเช่นกัน เพื่อให้เป็นประโยชน์ กับชาวบ้านกับผู้ที่มาอบรมจริง เราจึงใช้สถานที่วันนี้ที่โคสะโรงแรมโคสะ ซึ่งมีนักวิชาการ และมีกุ๊ก หรือเชฟ ที่มีความรู้ความสามารถประสบการณ์มากมาฝึกสอนให้แก่ผู้เข้าอบรมจำนวน 50 คนในวันนี้ที่นี่ และก็คิดว่าต่อไปเราจะมีการจัดการอบรมเพิ่มเติมเพราะว่าเป็นที่สนใจของชาวบ้านทั่วไปประชาชนทั่วไป ในส่วนนี้ผมขอกราบขอบพระคุณท่าน ทางสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย โดยเฉพาะท่านประธาน พลตรีหญิงคุณหญิงอุศนีสาวภาพ ได้ให้เกียรติผมให้เป็นประธานเปิดในวันนี้ แต่ผมคิดว่าโครงการนี้จะเป็นโครงการที่เป็นประโยชน์กับชาวบ้านแล้วก็สังคม ก็คิดว่าต่อไปคงจะได้รับความกรุณาจากทางสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยให้มีจัดรายการนี้เพิ่มขึ้นอีกหลายๆโครงการ เพราะว่าขณะนี้นั้นทางปัญหาเรื่องเศรษฐกิจไม่ได้ถดถอยลงเพราะฉะนั้นเราก็หาทางช่วยเหลือทางภาคประชาชนโดยการใช้ เรื่องอาหารเป็นหลักในการที่จะกู้ อาชีพขึ้นมาให้ประสบความสำเร็จให้แก่มี ครอบครัวมีความสุขเกี่ยวกับรายได้ต่างๆนั้นก็สามารถจุนเจือคนทั่วไปในครอบครัวต่อไปนะครับณวันนี้นั้นผมขอขอบพระคุณท่านทุกท่านที่มาอบรมแล้วก็ได้ให้โอกาสนั้นเป็นของ ผมในการที่จะช่วยพัฒนาในโครงการต่างๆเกี่ยวกับอาชีพต่อไป และขอขอบพระคุณท่าน คุณหญิงเป็นอย่างยิ่งที่ให้กรุณา ให้ผมเป็นประธานเปิดในวันนี้แล้วก็ให้ ทุกงบประมาณสนับสนุนในโครงการนี้มากพอสมควรแล้วก็ได้ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดียอดและผมก็ขอบคุณอีกครั้งครับ